ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อบ่าย ธัมมโชโต เหรียญรุ่นแรกปีพ.ศ. 2461 วัดช่องลม จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อบ่าย ธัมมโชโต วัดช่องลม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระเถระจารย์ชื่อดังรูปหนึ่ง แห่งลุ่มแม่น้ำกอง ท่านเป็นทั้งน้องและศิษย์ของหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย และเป็นสหธรรมมิกที่สนิทสนมกับมากมายกับหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม พระเกจิชื่อดังในยุคเดียวกัน อัตโนประวัติได้รับการบันทึกเป็นหลักฐาน เท่าที่สืบค้นมา ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 8 ปีระกา ตรงกับพุทธศักราช 2404 ที่บ้านครก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เป็นเด็กกำพร้า ซึ่งพระอาจารย์เกต วัดทองนพคุณ จังหวัดเพชรบุรี พี่ชายหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย ได้นำมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เมื่ออายุครบ10 ขวบ ท่านได้ศึกษาภาษาไทย และภาษาบาลีจากพระอาจารย์ค้ำวัดสวนทุ่ง ก่อนบรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุครบ20 ปีบริบูรณ์ ท่านได้อุปสมบท เป็นพระภิกษุที่วัดทองนพคุณ โดยมีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์พุกวัดสวนทุ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เกตวัดทองนพคุณเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังอุปสมบท ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดทองนพคุณ จังหวัดเพชรบุรี ด้านการศึกษาวิทยาคม ท่านได้เรียนกับหลวงพ่อพุกวัดสวนทุ่ง และพระอาจารย์เกตวัดทองนพคุณ อีกทั้งยังได้เรียนเพิ่มเติมจากหลวงพ่อแก้ววัดช่องลม พร้อมกับเรียนวิปัสสนากรรมฐานควบคู่กันไปด้วย ท่านจึงมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อแก้วเป็นอย่างยิ่ง ในปีพ.ศ. 2437 หลวงพ่อบ่าย ท่านได้ไปธุดงค์ที่จังหวัดสระบุรี เพื่อไปนมัสการรอยพระพุทธบาทและพระพุทธฉาย โดยมีพระภิกษุติดตามไปด้วย4 รูปคือ อาจารย์ไป พระยา พระพลอย และโยมอุปถาก1คน ออกเดินทางในราวเดือน 12 เมื่อไปถึงคณะหลวงพ่อบ่าย ได้ไปนมัสการ พระพุทธบาทและพระพุทธฉายแล้ว ท่านพักแรมอยู่เดือนเศษ ก่อนเดินทางต่อไปที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อไปนมัสการพระแท่นดงรัง ในราวเดือน 4 กลางเดือน พักแรมอยู่ที่พระแท่นดงรัง 7 วัน ครั้นหลวงพ่อบ่ายเสร็จธุรกิจแล้ว ท่านก็เดินทางกลับวัดช่องลม การไปธุดงค์ในครั้งนี้ ใช้เวลาทั้งสิ้น 4 เดือนเศษ ในขณะนั้นหลวงพ่อบ่ายได้เป็นเจ้าอาวาสวัดช่องลมแทนหลวงปู่แก้ว ซึ่งย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดพวงมาลัย ในปีพ.ศ. 2444 หลวงพ่อบ่ายมีความประสงค์จะสร้างพระพุทธฉายถ้ำไห ซึ่งท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยการบอกบุญกับชาวบ้าน ขอให้ช่วยกันสร้างพระพุทธฉาย และได้ก่อสร้างโดยพระสงฆ์ในวัด ขอร้องให้จางวางสอนหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง คือครูถมเจริญผล และได้สร้างแพะไว้หน้าถ้ำ1ตัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อบ่าย ต่อมาในปีพ.ศ. 2484 เกิดสงครามโลก พวกโจรมิจฉาชีพได้ตัดหัวแพะ และถอดเอาตรีที่ปักยอดเจดีย์ไปเกือบหมด เพื่อหวังทรัพย์จึงเหลืออยู่เพียงยอดบนๆ ซึ่งปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ หลวงพ่อบ่าย ถือได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังที่มีวิทยาคมเข้มแข็งในยุคนั้น ได้รับนิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ในงานหล่อพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้า วัดราชบพิตรเมื่อปีพ.ศ. 2481 และงานพุทธาภิเษกใหญ่แทบทุกงาน อีกทั้งยังเป็นสหธรรมมิกที่สนิทสนมกันมากกับหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อม พระเกจิชื่อดังในยุคเดียวกัน วัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างล้วนแต่มีพุทธคุณโดดเด่น เป็นที่ปรารถนาของบรรดานักสะสมนิยมพระเครื่อง ทั้งประเภทเครื่องรางของขลัง เหรียญหล่อโบราณ พระพิมพ์ พระผง โดยเฉพาะเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อบ่าย รุ่นปีพ.ศ. 2461 ที่มีพุทธคุณเด่นในด้านคงกระพันชาตรี ล่ำลือไปทั่วลุ่มแม่น้ำกองและภาคกลาง หลวงพ่อบ่ายมรณภาพเมื่อวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2485 สิริอายุได้ 81 ปี พรรษาที่ 60 หลวงพ่อบ่าย ธัมมโชโต วัดช่องลม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม พระเกจิอาจารย์ สายแม่กอง วัตถุมงคลของท่านที่ได้รับความนิยมจากบรรดานักสะสมพระเครื่องเป็นอย่างมาก สำหรับเหรียญรุ่นแรกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2461 เป็นเหรียญปั๊มเนื้อทองแดงผิวไฟ และเนื้อทองแดงกระไหลทอง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อบ่ายครึ่งองค์ ขีดตรงบ่าคมชัด ล้อมรอบด้วยช่อรวงข้าว ด้านบนลงยันคมชัด ขอบเหรียญปั๊มกระบอก มีร่องรอยการแต่งขอบทั้งด้านซ้ายและขวา ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระขอม ใต้อักขระเขียนตัวเลข พ.ศ. 2461 เหรียญรุ่นนี้แบ่งออกเป็น2บล็อก คือบล็อกแตกตรง พ.ศ. 2461 กับบล็อกไม่แตกอักขระคมชัด ซึ่งปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้หายากมาก และยังไม่พบของปลอมเลียนแบบครับสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ